คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow V หนึ่ง นะครับผมก็มาแล้วนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ฝากติดตามกันไว้นะครับ ยังติดตามกันน้อยอยู่เลยนะครับทุกคนโอเค มาค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับฮิปฮอปไปก่อนเลยจังหวะนี้แพนด้าโยโย่ <laughs> เอาเป็นสิบ สิบสี่แล้วกันเนาะโหทำไมมันมีเศษสตางค์ด้วยนะครับ สำหรับแพนด้าชอบสตางค์โอ้โหดอกนี้สิบเก้าไปดิจัดไปครับคูณสาม มีต่อหรือเปล่าเอ่ยมีครับ ดอกแรกมาสวยเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นไม่มาเลย <laughs> อะไรเนี่ย ทุนสี่ร้อยนะ ไม่ต้องพูดกันมากนะครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องอย่างเดียวนะทุกคนโอเคสวยดีดอกนี้จัดไปดิครับล้าง เอาแล้วไง เออ เอาก็มาดิครับ โอเค หนึ่งร้อยสิบห้าครับผม เอาเรื่องกลับมาเท่าทุนเลยนะ โอ้ยผมก็สุกี้ตีน้อยเรียบร้อยนะครับอิ่มจริงเอ้าได้ free spin ได้ free spin สาม free game นะครับทุกคน โชะต้องไหลๆเท่านั้นน่ะเกมเนี้ย โอ้โหหมด โอเค เอ้า ได้เพิ่มปะเนี่ยอย่างเงี้ยได้เพิ่ม <laughs> โอ้โหใส่ตูดใส่ตูด โอเค Are you ready เอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ <laughs> อุ้ย ระเบิดสองอันเลยเหรอ โอเคเลยหนึ่ง free game มาไหม โอ้โหไม่มาไม่เป็นไรก็ได้เงินรางวัลรวมมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับทุกคน เป็นห้าร้อยแล้วทุกคนไปต่อ ไปต่อไม่รอครับ โอเคสวย มีต่อครับ มีไหมเอ่ยอืมเกือบเกือบไม่มีนะ ผมเคยเล่นอยู่นะเกมเนี้ย คูณกับสามสิบหรือว่าเคยได้ไปรอบหนึ่งไม่รู้อะนานแล้วตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆเลย เคยเล่นอยู่นะครับเกมนี้มาแบบ มาแบบมาดีมาก <laughs> สวย ไม่มีต่อ แป๊บเดียวจะกลับกลับกลับมาเข้าเอ้ยกลับมาเข้าอีกกลับมาเท่าทุนนะครับตอนนี้ เหลือสี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับผม อะไรครับเนี่ย สวย ระเบิดด้วยเออแจมมี โอเคสามสิบสาม หุย ดอกแพงครับดอกแพงมีต่อครับ เอ้าได้ฟรีเกมอีกแล้ว โอเค สวยครับ ฟรีเกม สามรอบสามรอบนะ <laughs> ถ้าฟรีเกมคือจะคูณห้าตามนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหเรียบร้อย สิบเก้าบาท น้ำตาจะเล็ด โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้มีกำไรประมาณร้อยแล้วนะ อันนี้แค่บอกตอนนี้นะครับทุกคนแต่มันจริงๆแล้วก็คือไม่ใช่กำไรหรอกเพราะว่า มันยังไม่ยังไม่เลิกนะครับ ถ้าเลิกแล้วนั่นคือกำไรนะถ้าถ้าเกินทุน โอเคสวย โอ้โหดูดิแพนด้าเต้นยับเลยครับทุกคนตอนนี้โอ้โหระเบิดไปอีกที แล้วก็มาอีกครับ ยังไงเอ่ยตอนนี้เป็นหกร้อยแล้วนะ เอ้าทำไมฟรีเกมลงบ่อยจัด มาอีกแล้วทุกคน มันหมุนได้ทีละสามรอบโอ้มันน้อยมากเลยนะจริงๆน่าทำมาสักแบบห้าหกรอบนะครับ โอเครอบนี้ได้เจ็ดสองนะ ก็ตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยแล้วครับทุกคน เอาละเริ่มมีเริ่มเห็นกำไรนะครับ เออเอาโอ้โหสวยบินล้างอย่างนี้ จัดไป เอาดูดิฟรีเกมเข้ายังบ่อยเลยทุกคน ไหลๆหน่อยคูณห้าเนี่ยหนักๆขอหนักๆเอาซ้อนด้วยทุกคนสบายแล้วงานนี้ บึ้มไปอีกที มาอีกที โอ้โหเพิ่มไปอีกครับได้อีกเป็นเหลือสี่หมุน โอเคสวย มีครับมีต่อไหมเอ่ยเอมาเอ้ยมาจริงเว้ย เอาแล้วไงทุกคนยังไงรอบนี้ ถึงพันไหมเนี่ยจะถึงอยู่แล้วนะ โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม เอาถอนเก้าร้อยแล้วกันเอาเศษด้านหลังปั่นเพิ่มถ้ามันเพิ่มไม่ถึงร้อยก็เอ้ย ไม่ถึงพันก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ระเบิดไปอีกที แล้วก็เบิดไปดี มาดิครับ เอาจนได้ <laughs> โอ้โห สุดจริงครับผม เอ้าถึงพัน เอ้ยทุกคนนั้นงั้นเราพอเท่านี้นะครับทุกคน ถึงพันแล้วนะครับกำไรหกร้อยทุนสี่ร้อยรอดเฉยเลย ฟรีเกมลงรัวจัดเกมนี้ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มาได้บ่อยๆแบบนี้เป็นตลอดนะครับ จริงๆมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรารีบไปเล่นอีกสักเกมนะครับ ในช่อง Tomorrow ช่องหลักนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันนะ เกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow V หนึ่ง ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน โอเค ไปถอนก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันอีกช่องหนึ่งนะครับ บายครับผม